โอเคก็มาถึงช่วงท้ายนะครับในเรื่องของการแนะนำในการลงทุนนะครับ อีกอันหนึ่งที่อยากจะเล่านะครับมันเป็นเกี่ยวกับในมุมมองเชิงจิตวิทยานิดนึงอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของตัว ทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแต่ว่ามันจะเป็นทฤษฎีทางเชิงจิตวิทยามากกว่านะครับจะลองมาเล่าให้ฟังซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นคำหนึ่งที่อธิบายได้ค่อนข้างดีว่าความจริงแล้วพวกเราอ่ะ ไม่ได้เป็นคนที่เป็นเหตุเป็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมันเลยทำให้การลงทุนของเราเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาดได้นะครับ โอกาสที่จะเสียเงินหนึ่งร้อยบาท คำถามคืออ่ะขอโทษมีโอกาสที่จะได้เงินสองร้อยกับมีโอกาสที่จะได้เงินหนึ่งร้อย มีโอกาสมีโอกาสที่จะได้เงินสองร้อยกับโอกาสที่จะเสียเงินหนึ่งร้อยขอโทษทีนะครับคือข้อแรกเนี่ยเราบอกว่าเอาเงินไปเลยห้าสิบบาทกับข้อสองเราบอกว่า เรา มีโอกาสที่จะได้เงินสองร้อยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินหนึ่งร้อยสุ่มหัวก้อยเอานะครับระหว่างสองช้อยเนี่ย ไหนใครเลือกข้อหนึ่งบ้างครับ ฟังฟังโจทย์ทันไหมอีกรอบหนึ่งนะครับ ระหว่าง ระหว่างข้อแรกใช่ไหมครับก็คือ ให้เงินฟิกไปเลยนะครับห้าสิบบาท กับข้อสองนะครับเราบอกว่า มีให้เลือกสองช้อยนะครับ ช้อยแรกก็คือ ได้เงินเลยนะครับ สองร้อยบาท แล้วก็ถ้าเกิดทายแพ้นะครับจะเสียเงินเลยนะครับ สองร้อยบาท คำถามก็คือเราเลือกช้อยไหนครับ อ่ะเดี๋ยว ให้ดูนี้ดีกว่า พอพอพูดแล้วจะงงนะครับ ให้เลือกช้อยหนึ่งกับช้อยสองนะครับ เราเลือกช้อยอะไรครับไหนใครเลือกช้อยหนึ่งบ้างครับ ไหนใครเลือกช้อยสองบ้างครับ อ่า สังเกตในทางถ้าเกิดคำนวณทางสถิติเนี่ยสังเกตว่า ค่าที่ได้อะ มันจะไม่แตกต่างกันเนาะแต่ว่าถ้าเกิด บางคนเนี่ยพอเห็นตัวเลขลบขึ้นมานะครับเขาก็จะรู้สึกแบบมีความกังวลเนาะเพราะว่าจะต้องเสียเงินอะไรอย่างเงี้ยครับตัวเนี่ยมันก็จะเป็นทฤษฎีหนึ่งครับที่ว่าทำไมบางทีช่วงที่หุ้นลงเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบแห่ขายหุ้นกันค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเรากลัวความเสี่ยงเนาะรีบแห่ขายซึ่งบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้มีไม่ได้มีความเอ็นเอียงตรงนี้นะครับมองทุกอย่างเนี่ยเป็นหลักการเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะ คว้าโอกาสนี้ได้ในการลงทุนนะครับ หรือว่าบางคนนะครับที่ เป็นนักลงทุนนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะเขาเรียกว่า คำถามว่าปกติแล้วอ่ะ เวลาหุ้นขึ้นน่ะเราควรจะซื้อหรือเราควรจะขายครับ ถ้าเรามีหุ้นอยู่ เรามีหุ้นเรามีหุ้นเวลาหุ้นขึ้นเราควรจะซื้อเพิ่มหรือว่าเราควรจะเอาที่เรามีขาย เอาดูอย่างเอาดูอย่างนี้ก็ได้อย่างช่วง อย่างช่วงแบบช่วงทองคำมาไงครับขึ้นไปสามหมื่นอ่ะมีมีใครซื้อบ้างครับ ส่วนใหญ่ขายใช่ไหมครับน่าจะน่าจะแบบว่ามีมีเอาไว้อยู่นะครับแต่ว่าเชื่อไหมครับว่าถ้าเป็นการลงทุนในหุ้นเนี่ยบางครั้งพอหุ้นมันขึ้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 นไปเรื่อยครับ กลายเป็นว่าความรู้สึกของคนน่ะ แทนที่เขาจะใช้โอกาสเนี่ยในการขายอ่ะบางคนก็ไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับบางคนก็อาจจะใช้โอกาสเนี่ย ในการที่แบบเฮ้ยหุ้นมันขึ้นไว้เราก็แห่กันเข้าไปซื้อเพิ่มเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในเขาเรียกว่าความผิดพลาดในการตัดสินใจของของเราในทางจิตวิทยาครับมันก็ทำให้การลงทุนเนี่ยมีความผิดพลาดได้นะครับหรือว่าบางทีครับ เรา ซื้อหุ้นอยู่ที่ สมมติว่าซื้อหุ้นตอนนั้นน่ะดัชนีประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เราเวลาตอนที่เราซื้อเราจะจำภาพ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วเราก็จะแบบอยู่ติดกับตัวเลขณตอนแรกที่เราเข้าอ่ะ อยู่ตลอดเวลาดังนั้นเวลาที่มันร่วงอ่ะเราก็จะชอบคิดว่าเฮ้ย มันแบบบางคนอาจจะแบบว่ามันร่วงเพราะว่าเปลี่ยนแปลงพื้นฐานไปแล้วอย่างเงี้ยแต่คนก็ยังรู้สึกว่าแบบเกาะติดอยู่กับเลข หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ะเขาก็จะแบบ เฮ้ยมันของถูกเว้ยต้องรีบเข้าไปซื้อทั้งที่บางทีอ่ะของตรงนั้นน่ะ ราคามูลค่าแท้จริงอ่ะมันไม่ใช่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ละมันกลายเป็นมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย ละแต่เราก็ยังแบบ ประเมินประเมินแบบข้อมูลผิดอยู่อย่างเงี้ยครับมันเป็นเรื่องของการเกาะติดอยู่กับตัวเลขเนาะอันเนี้ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะทำให้เรามีความมีความไบแอสได้นะครับ ก็สิ่งเหล่านี้อาจจะต้อง อาจจะต้องลองความจริงมันมันหลีกเลี่ยงยากนะครับแต่ว่าเราใช้วิธีในการสังเกตตัวเองก็จะช่วยได้ในการ ในการที่จะ ระมัดระวังนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ย รอดพ้นจากทัศนคติเรื่องของไบแอสพวกนี้ได้นะครับความเอ็นเอียงพวกนี้ได้นะครับ ก็หลังจากที่ฟังไอเดียนี้นะครับก็สามารถที่จะ นำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับเวลายังเหลือนิดหน่อย พอดีว่าผมอยากจะ แถมเพิ่มเติมไปให้นิดนึงนะครับ ในเรื่องของการวัดผลการลงทุน ในที่นี้เนี่ยมีใคร เมื่อเช้าผมเล่าให้ฟังมีการใช้ตัวของแอปพลิเคชันใช่ไหมครับที่เป็นเรื่องของการ การใช้ตัวมูลค่าเงินตามเวลานะครับ เดี๋ยวพอเราลงทุนมาสักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะมี มันจะเริ่มมีผลตอบแทนใช่ไหมครับ พอเริ่มมีผลตอบแทนเนี่ยบางคนก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วเวลาฉันลงอ่ะผลตอบแทน ทบต้นมันเป็นเท่าไหร่หรือผลตอบแทนที่แท้จริงเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับ โอเค คือ ถ้าเนี่ยเป็นโจทย์แบบง่ายๆนะครับผมเชื่อว่าเราสามารถคำนวณได้ง่ายๆเลยเช่นบอกว่าวันเนี้ยเราฝากเงินหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ แล้วพอผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยเราได้เงินกลับมาหนึ่งร้อยห้าบาท โอเค เราเรารู้แล้วว่าได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คำถามคืออ้าวแล้วถ้าเกิดเราเจอทางเลือกที่สองบ้าง เราบอกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเราอะฝากเงินหนึ่งร้อยบาทนะ แต่ว่า เราได้เงินในอนาคตเนี่ย ได้ หนึ่งร้อยสิบจุดสอง บาทนะแต่ประเด็นก็คือไม่ได้คืนในปีที่หนึ่ง เราบอกว่ามาคืนในปีที่สอง คำถามก็คือ เราควรจะเลือกลงแบบไหนดี นะครับ อย่างเงี้ยเราจะเจอคำถามแบบเนี้ยตลอดในในในชีวิตของการตัดสินใจลงทุนนะครับซึ่งตรงเนี้ย มันมีเครื่องมือบางตัวเนาะที่สามารถที่จะเอาไว้ใช้ได้นะครับ แล้วบางอันเนี่ยถ้าชีวิตเนี่ยมันมีความซับซ้อนกว่านั้นเพราะบางทีเนี่ยเวลาที่เราตัดสินใจลงทุนนะครับ เราอะไม่ได้ลงทุนครั้งเดียวแบบอย่างตัวอย่างเนี่ยเราไม่ได้ลงทุนครั้งเดียว แต่เรามีการลงทุนหลายครั้ง ลงทุนหลายครั้งเช่นบางทีอย่างผมว่าตัวอย่างที่เราเจอได้บ่อยๆเลยครับคืออย่างหลายๆคนในที่เนี่ยถ้ามีการซื้อพวกที่เป็นประกันสะสมทรัพย์อะครับ อาจจะมีบางคนเคยซื้อไว้ใช่ไหมครับ อย่างสไตล์ของประกันสะสมทรัพย์เนี่ยเวลาที่เขาเล่าอ่ะ บางทีอ่ะเขาจะเล่าแบบว่า ฝากปีละเท่านี้ได้เงินคืนเท่านี้แล้วเราก็แบบว่าเอามาหารกันไปหารกันมารู้สึกโอ้ผลตอบแทนมันได้เยอะนะครับแต่ความจริงแล้วอ่ะถ้าเราจะมองในมุมเรื่องของ ผลตอบแทนอย่างเดียวเนี่ย อันอาจจะต้องใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยในการคิดนะครับ ซึ่งอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างเลยแบบว่าอ่ะ ฝากเงินเข้ามาอย่างเดียวแล้วก็ค่อยไปรับเงินคืนตอนสุดท้ายในตอนที่ครบกำหนด อย่างเงี้ยครับอันเนี้ยก็ก็ใช้เครื่องมือนี้ได้นะครับหรือบางคนบอกว่ามีการฝากไปแล้วก็มีการถอนกลับมานะครับถอนกลับมาอีกอยากรู้ว่าผลตอบแทนที่แท้จริงมันเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยอันเนี้ยก็มีเครื่องมือที่สามารถใช้ได้นะครับ ในโปรแกรมที่เป็น Financial Calculator ครับ ถ้าเราหา ข้อที่มันเขียนว่า ไอ อาร์ อาร์ ถ้าลองถ้าลองเล่นดูนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวที่เราอะสามารถที่จะ นำมาใช้ในการคิดคำนวณเรื่องของ การหาผลตอบแทนเฉลี่ยได้เลยแล้วเราจะสามารถประเมินหรือว่าสามารถที่จะมองได้โดย โดยไม่ผิดเพี้ยนนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะการลงทุนที่แท้จริงเป็นเท่าไหร่ อย่างเช่น สมมุตินะครับ อย่างเวลาเรามีโจทย์ให้ ให้สามข้อครับว่าแบบเอ๊ะเราจะเลือกลงทุนแบบไหนดีนะระหว่างแบบแรกนะครับคือเราฝากครั้งเดียว ในวันแรกแล้วก็สิ้นปีที่สองเราได้เงินคืนสองร้อยยี่สิบ กับอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเราบอกว่าเราฝากเงินสองครั้ง เราใส่เงินเข้าไป ปีแรกหนึ่งร้อยปีที่สองหนึ่งร้อย แล้วก็พอสิ้นปีที่สองเนี่ย เราได้เงินคืนมานะครับสองร้อยสิบหกบาท กับทางเลือกที่สามเราบอกว่า เราฝากเงินเข้าไปสองร้อยบาทและเราก็ถอนออกมาสองครั้งก็คือ สิ้นปีที่หนึ่งเราถอนเงินออกมาหนึ่งครั้งนะได้เงินกลับมาในกระเป๋าเนี่ยหนึ่งร้อยบาทแล้วก็สิ้นปีที่สองเนี่ย เราได้เงินอีกก้อนหนึ่งกลับมาเขาให้กลับมาที่ หนึ่งร้อยสิบหกบาท อย่างเงี้ยมันก็บางคนก็อาจจะแบบเอ๊ะเลือกแผนการฝากเงินแบบไหนดีนะที่ ที่คิดว่าน่าจะได้ผลตอบแทนสูงสุดนะครับ เราลองเอามา เอามาใช้ได้นะครับ อะอย่างผมลอง วิธีใช้ตรงนี้นะครับเราแค่ใส่ตัวเลข เงินที่เข้าหรือออกในในช่องต่างๆนะครับช่องแต่ละช่องเนี่ยมันจะแทนด้วยปี คำว่าศูนย์ก็คือณวันนี้เลยนะครับ คำว่าหนึ่งก็คือ ผ่านไปหนึ่งปี คำว่าสองก็คือผ่านไปสองปีนะครับถ้าตัวโปรเจกต์เนี่ยมีแค่ สองปีก็ใส่แค่เลขศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองแค่นี้นะครับพอได้ตัวเลขเท่าไหร่เนี่ย เรากด calculate ก็จะได้ตัวเลขนี้ออกมานะครับ อย่าง ผมลองตัวอย่างแรกก่อนนะครับ ฝากสองร้อย แล้วก็พอผ่านไปสองปีเนี่ยได้เงินคืนสองร้อยยี่สิบนะครับลงทุนไปแล้วได้เงินกลับมาสองร้อยยี่สิบบาท ผลตอบแทนทบต้นจะเป็นเท่าไหร่นะครับ วันที่เราลงทุนเราใส่เป็นลบเอาไว้ก่อนเพราะว่าเงินมันออกจากกระเป๋าเราใช่ไหมครับเราก็ใส่ค่าเป็นลบ ผ่านไปหนึ่งปียังไม่มีเงินกลับมาเราใส่ค่าเป็นศูนย์เอาไว้ พอครบปุ๊บเราได้เงินกลับมาสองร้อยยี่สิบ หลังจากนั้นเราก็กดคำนวณนะครับ สังเกตว่าค่าตัวเนี่ย เขาเรียกว่าค่า ไอ อาร์ อาร์ หรือว่าผลตอบแทนเฉลี่ยที่แท้จริงทบต้นทบดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปดแปด อ่ะทีนี้เราลองมาดู อีกข้อหนึ่งนะครับ ตัวเนี่ย ฝากสองครั้งเนาะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแล้วเราได้เงินคืนกลับมาอยู่ที่สองร้อยสิบหกบาทนะครับ อ่าเราลองแก้ วันนี้เลยฝากหนึ่งร้อย ถัดไปฝากอีกหนึ่งร้อยนะครับคล้ายๆกับฝากประจำนิดนึงนะฮะ แล้วหลังจากนั้น มีเงินคืนกลับมา สองร้อยสิบหก คำถามคือผลตอบแทนจะเป็นเท่าไหร่ครับ เราก็ใส่ตัวเลขเสร็จเราก็ลองคำนวณดูนะครับ นี่ มันก็จะออกมาเป็น ห้าจุดสองสี่ นะครับ สังเกตไหมครับว่า อันเนี้ยได้กำไรเยอะกว่าใช่ไหมเราสังเกตว่าอันเนี้ยเราฝากสองร้อยได้กำไรยี่สิบบาท แต่ว่าเนี่ยเราฝากสองร้อยเหมือนกัน เราได้กำไรสิบหกบาทแต่ว่าเราฝากคนละปีกันนะครับแต่ปรากฏว่าผลตอบแทนที่แท้จริงออกมาทางเลือกสี่กลับเป็นผลตอบแทนที่ที่เยอะกว่าทางเลือกที่สามนะครับ อันเนี้ยมันก็เอาไว้ใช้ได้เราก็จะเอาไว้ป้องกันตัวเองจากการถูกถูกแบบ ลักไก่ในการในการเล่าเรื่องผลตอบแทนได้นะครับ หรือว่าทางเลือกที่ห้าเอ๊ะอยากรู้สิแล้วลงทางเลือกที่ห้ามันจะดีมันจะดีกว่าหรือเปล่านะ ก็ อ่ะลองทดสอบดูทางเลือกที่ห้านะครับว่าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะ บอกฝากไปเลยปีแรกสองร้อยนะครับ ปีนี้ได้เงินคืนร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ สิ้นปีที่สองได้เงินคืนหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ พอเราคำนวณปุ๊บ ได้ ห้าจุดหนึ่งห้า อย่างเงี้ยอ่าแสดงว่าถ้ามันมีสามช้อยนี้ช้อยไหนน่าสนใจสุดเนาะก็เป็นช้อยที่ ได้ผลตอบแทนคำนวณแล้วสูงสุดนะครับก็น่าจะเลือกช้อยสี่เนาะอันเนี้ยก็เป็น อีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่เราเอาไว้วัดได้ ถามว่าเอาไว้วัดเอาไว้ช่วยยังไงในการลงทุนนะครับ ผมลองยกตัวอย่างให้ดูว่าบางคนนะเวลาที่ เวลาที่ลงทุนนะครับเราไม่ได้ลงทุนครั้งเดียวนะฮะเรามีการลงทุนอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วประเด็นก็คืออ้าวแล้วทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผลตอบแทนจริงๆเราอ่ะเป็นเท่าไหร่ เราก็บอกว่าเฮ้ย งั้นเราสามารถที่จะใช้การหา ไอ อาร์ อาร์ เนี่ยเข้ามาได้เราบอกว่าเราฝากทุกปีเลยนะครับแล้วผลตอบแทนมันออกมาเนี่ยอยากรู้ซิว่าการลงทุนเนี่ยมันให้ผลตอบแทนจริงๆกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะครับ อ่ะเราก็ลองลองสมมุติตัวอย่างดูนะครับผมสมมุติว่า ถ้าฝากไปทั้งหมดสี่ครั้งเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็ สิ้นปีที่สี่เนี่ยผมได้เงินกลับมาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับผมผมจะคิดเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นเท่าไหร่นะครับ ผมก็ใส่ข้อมูลใน ในนี้เลยนะครับ เราบอกว่าฝากไปสี่ปีใช่ไหมครับ แล้วก็พอวันที่เราจะได้เงินคืนมาหรือว่าสถานะที่เราดูในบัญชีครับ เราพบว่าสิ้นปีที่สี่อ่ะ มีเงินอยู่ ห้าแสนห้าเนาะ ห้าแสนห้าเราก็ใส่เข้าไปนะครับในตัวเลขนี้ ห้าห้าหกสี่ห้าศูนย์ แล้วเราก็กดคำนวณออกมา ปึ้ง อ่าก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยที่เราฝากไปเนี่ย ทั้งหมดประมาณ สี่ปีนะครับเราได้ตัวของผลตอบแทนเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณสัก ห้าจุดเก้าเก้า หรือว่า หกเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นการแบบคำนวณผลตอบแทนทบต้นที่แท้จริงออกมาได้ในการลงทุนนะครับอันเนี้ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้เนาะลองดูจากอดีตที่ผ่านมานะครับฉันลงทุนไปเท่าไหร่แล้วใส่เงินเข้าไปกี่บาท ปัจจุบันนี้เงินเหลือกี่บาทนะครับก็สามารถที่จะ เอาเครื่องมือนี้ไปเล่นได้ใช้ลองหาผลตอบแทนที่แท้จริงได้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะลองลองนำไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยนะครับก็วันนี้ก็เป็นการพูดคร่าวๆเนาะในเรื่องของวางแผนการเงินแล้วก็ การลงทุนนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับอาจจะ ให้ดู ตัวอย่างนิดนึงนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ใครมาเนาะในการลงทุนในหุ้นนะครับ เราก็จะมีเล่าให้ฟังในเรื่องของ ลงหุ้นประมาณไหนยังไงนะครับมีเรื่องของการใช้ ตีกราฟเนาะเป็นเครื่องมือที่ มีเทคนิคแต่ว่าอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ความซับซ้อนมากนะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังเนาะในส่วนตรงนี้เผื่อว่าถ้ามีใครที่ลงทุนในหุ้นรายตัวเนี่ย เราลองเก็บเอาไปใช้เป็นไอเดียในการที่จะตัดสินใจลงทุนได้นะครับ แล้วก็จะมีเล่าในเรื่องของ การวิเคราะห์งบการเงินเนาะที่จะให้เห็นภาพว่าเวลาลงทุนแล้วเนี่ย ตัวของธุรกิจมันโอเคไหมไม่โอเคไหมยังไงนะครับความสามารถของธุรกิจในการทำกำไรเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ได้ครับก็ วันนี้ทุกคนอาจจะใช้เวลามาประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็อาจจะเริ่มเริ่มล้ากันแล้วนะครับเผื่อว่าจะได้ให้กลับบ้านพักผ่อนกันนะครับ มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ เวลาถามแล้วมีคำถามนี่มีมีสองประเด็นนะครับก็คือหนึ่งก็คือเข้าใจทะลุปรุโปร่งนะครับกับวันที่สองก็คือ งงจนไม่รู้ว่าจะถามอะไรดีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อหนึ่งหรือข้อสองเนาะแต่ไม่เป็นไรครับใครที่อาจจะไม่กล้าถามตรงนี้อาจจะ เขียนมาเป็นคำถามนะครับแล้วก็ส่งให้ทางทางทีมสตาฟนะครับทางอาจารย์ทางด้านหลังห้องก็ได้นะครับ เผื่อเดี๋ยว วันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมดูคำถามไหนที่น่าสนใจเราเอามาตอบให้ก็ได้นะครับ โอเคครับ
ค่ะ เป็นเป็นยังไงกันบ้างคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งวัน กับ หลากหลายหัวข้อทั้งเรื่องของกองทุนใช่ไหมคะ เรื่องของหุ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของทองคำนะคะสามเรื่อง แล้วพรุ่งนี้จะมาลงรายละเอียดกันในส่วนของหุ้นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มีบัญชีก็อาจจะไปเปิดบัญชี หรือว่าพรุ่งนี้อาจจะนั่งดูกับเพื่อนไปก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าทางคุณตนักก็บอกว่าถ้ามีเนี่ยเราจะได้ทดลองไปทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ยังทันไหมคะ ถ้าไปเปิดเปิดออนไลน์ได้ไหมคะ
เออความจริงน่าจะเปิดออนไลน์น่าจะได้อยู่นะครับ เปิดออนไลน์น่าจะได้อยู่นะถ้ามันอาจจะต้องมีแอปของ เอส ซี บี อะครับ แอปของ เอส ซี บี แล้วมันจะเปิดได้ ครับเพราะว่าคือตัวของแอปเนี่ยมันจะชื่อว่า Easy Invest เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ หน้าตาน่าจะประมาณนี้ เนี่ยครับหน้า หน้าตาประมาณเนี่ยครับ พิมพ์ว่า Easy Invest ถ้าใคร search ในในแบบ Google หรือว่าในในตัวของ Android แล้วก็ iPhone นะครับจะมีแอปพลิเคชันนี้อยู่ เอส ซี บี มันจะเป็น เอส ซี บี เอส นะครับแล้วก็เป็นรูปอย่างนี้เลยครับเป็นรูปกราฟอย่างเงี้ย คือตัวโปรแกรมเนี่ย โหลดอะใครก็โหลดได้เนาะแต่ว่าถ้าเวลาจะสมัครลองเปิดพอร์ตใช้งานนะครับ มันจะต้องมีมีเลขบัญชีของ เอส ซี บี ซึ่งถ้ามีปุ๊บเนี่ย มันเปิดแล้วมันจะปึ๊บแป๊บเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าบางคนใครมีแบบโปรแกรมในการซื้อขายหุ้นอยู่แล้วเนี่ยก็ ก็ใช้โปรแกรมของตัวเองได้นะครับที่ไม่ใช่ เอส ซี บี ครับเพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ย มันจะเป็นโปรแกรมเหมือนเหมือนกันเนาะมันจะชื่อว่า Streaming ครับใช้มันก็จะใช้ดูพวกดูพวกกราฟดูพวกอะไรอย่างนี้ได้ นะ ก็ใช้ตรงเนี้ยในการ ศึกษาช่วงเทคนิคอลนะครับแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นเรื่องงบการเงินนะก็อาจจะไม่ต้องนะ ก็ เดี๋ยวเราท่องเว็บเปิดดูงบการเงินได้เลยนะครับ
แต่ใครที่ยังไม่มีพอร์ตยังไม่ได้เปิดอ่ะยังอย่าเพิ่งหายไปนะคะพรุ่งนี้นะคะเรายังมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะคือยังไม่มีพอร์ตแต่ว่าเรามาเรียนรู้ร่วมกันได้พรุ่งนี้ก็จะว่ากันด้วยเรื่องของเออเราเราสมมุติว่าวันหนึ่งถ้าเราบังเอิญว่าเราไปเปิดแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราจะเลือกหุ้นยังไงแล้วเขาดูอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยเราจะได้เข้าใจมันก่อนที่เราจะไปลงทุนก่อนที่เราจะเอาเงินไปลงจริงๆนะคะพรุ่งนี้ยังพบกันเวลาเดิมนะคะเก้าโมงเช้าที่นี่เหมือนเดิมนะคะส่วนใครที่ มีคำถามนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ถามตอนนี้ ถ้าต้องการกระดาษโน้ตอะไรติดต่อที่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะหาเอ็มก็ได้นะคะแล้วก็หรือว่าจะพิมพ์เป็นแชทมาก็ได้ค่ะ ยิง คิว อาร์ code ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วก็ส่งคำถามมาเลยเดี๋ยวเราจะรวบรวมแล้วก็ส่งให้วิทยากรต่อไปนะคะ วันนี้ก็เวลาก็น่าจะประมาณนี้เนาะค่ะใครที่ฟังไม่ทันหรือฟังทันยังไงกลับไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะคะอยู่ใน
ครับ
Facebook ค่ะ mhsICT Fanpage นะคะก็ถ้ามีคำถามไหมคะเพิ่มเติม ถ้าไม่
น่าจะยังมึนอยู่
น่าจะยังมึนค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันเวลาดีเวลาเดิมเก้าโมงเช้านะคะสำหรับวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองและวิทยากรค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ